สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อจากคราวที่แล้วที่ว่า เราได้ลงเจ้าตัวโปรแกรม นะ OBS Virtual Cam ไว้นะครับ ดังนั้น เรามาดูกันนะเดี๋ยวอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมต้องเปิดโปรแกรม OBS ก่อนนะฮะ เปิดโปรแกรม OBS ผมจะเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะให้มันโชว์ที่ตรง Google Meet เนี่ยผมจะให้มันโชว์ หน้านี้ลงใน Google Meet นะฮะ จากนั้น นอกจากผมจะเปิด OBS แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องเปิด ตัว เว็บ Google ไว้ด้วยนะฮะต้องเปิดเว็บ Google ไว้ด้วย รอสักครู่ ผมเปิดเว็บ Google ไว้แล้ว ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเข้านะฮะเข้าในส่วนของผมจะลองเข้า ในส่วนที่เป็นลงท้ายด้วย @gmail.com ก่อนนะฮะ มันเข้ามานี่เลยเดี๋ยว ผมลงชื่อไปแล้วผมเปลี่ยนบัญชีก่อน นะฮะ ออกจากระบบแล้ว เสียงนี้ผมอยากจะออกก่อน ผมจะยังไม่เข้า นี้เป็น @ac ผมยังไม่นั่นครับผม ฮะผมอยากจะเข้า ตัวนี้ก่อนนะ ผมออกจากระบบไปซะก่อนอ่ะ แล้วผมล็อกอินเข้ามาใหม่ ใช้ @gmail.com ก่อน นะฮะ จากนั้นผมก็เข้า Google Meet นะฮะ เข้า Google Meet เข้าร่วมประชุมเริ่มการประชุมทันที ตอนนี้ตัวนี้เป็นอย่างนี้ก่อน นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราเซตเป็นอะไรไว้นะฮะถ้าสมมุติว่าผมเซตเป็น ตั้งค่า นะฮะ วิดีโอตัวนี้ผมเซตเป็นเจ้าตัวคาเมล่า ตัวนี้ไว้นะฮะ เวลาเปิดจริงๆตรงนี้ กล้องไม่ทำงานสาเหตุที่กล้องไม่ทำงานเพราะ ผมไม่มั่นใจเพราะจริงๆตัวนี้มันทำงานอยู่ถ้าผมปิด ตัวนี้ ปิด OBS แล้วเข้าไปดูใหม่ซิ นะฮะ พอปิด OBS แล้วกล้องตัวนี้ทำงานนะฮะ ผมเปิด OBS นะฮะ เปิด OBS เสร็จปั๊บนะฮะ ผมตั้งตัวนี้เว็บแคม ผมเลือกตัวนี้เป็น OBS Camera นะฮะ ตัวนี้ Flip นะฮะ Flip นี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับการกลับด้านกลับหลังผมยังไม่ติ๊กอะไรทั้งสิ้น นะผมกด Start นะพอกด Start เสร็จปั๊บ นะฮะ ตรงนี้ครับผมให้กด Start ด้วย นะ Start Virtual Camera กด Start ด้วยนะฮะ แล้วพอกดแล้วมันจะกลายเป็นคำว่า Stop Virtual Camera คราวนี้ไปดูในส่วนของ Google อันนี้ยังเป็นกล้องเราอยู่ นะฮะเราเซตตั้งค่า นะฮะวิดีโอ เลือกตัวนี้ครับเป็น OBS Virtual Camera นะฮะ เรียบร้อยครับเห็นไหมฮะอุ้ยแต่ดูมันแปลกๆ มันกลับด้านกลับหลังนะฮะดูมันกลับหน้ากลับหลัง นะฮะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปที่ OBS นะแล้วผมไปเลือกใช้ตัวนี้ ดูตัวนี้จะเห็นชัดว่าโอเคเราลองกลับไปที่ในส่วนของ เนี่ย มันกลับด้าน นะฮะ ลองแก้ไข ผมกด stop ตัวนี้ก่อน นะ stop ตัวนี้แล้วก็ stop ตัวนี้ ลองดูซิถ้าผมติ๊กตัวนี้ นะ กด start ตัวนี้ใหม่ แล้วก็กด start ตัวนี้ใหม่ นะฮะ จากนั้นเข้าไปในส่วนนี้ กลับหรือยัง ยังไม่กลับ ถ้าสมมุติว่า ผมออกจากตัวนี้ด้วย นะฮะ ผม logout ออกจากตัวนี้ เข้ามาใหม่นะฮะ เข้ามาใหม่ แล้วก็ Meet ใหม่นะฮะ เข้าร่วมประชุม มันก็ยังไม่กลับ นะฮะมันก็ยังไม่กลับด้าน ตอนนี้ ไม่เป็นไร นะฮะผมเคยสอนไว้แล้วว่ามันมีวิธีการทำให้ตัวนี้มันกลับด้านก็คือเราเข้าไปในส่วนของ ค้นหาที่ชื่อว่าอะไรนะ VIDEO Video Mirror นะ Video Mirror พอเข้า Video Mirror เสร็จปั๊บนะฮะเรา ใช้เขาเรียกเป็นตัวเสริมนะฮะตัวนี้ นะผมเคยพูดไปทีหนึ่งในเรื่องของ Google Meet นะฮะแล้วเราก็อย่างเครื่องตัวนี้เนี่ยมันยังไม่เคยลงมาก่อนแต่ถ้าเกิดเครื่องตัวนี้ลงมาก่อนเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา ผมเพิ่ม นะฮะเพิ่มส่วนขยาย นะฮะเพิ่มส่วนขยายเสร็จปั๊บ ผมปิดตัวนี้ พอปิดตัวนี้เสร็จปั๊บผมกลับมาที่ตัวนี้ สังเกตที่ตรงนี้ครับสังเกตตรงนี้ เนี่ยมันจะมี Video Mirror ขึ้นมาครั้งแรกมันไม่รู้เป็นไรครับครั้งแรกมันไม่ยอมกลับ เนี่ยพอครั้งเนี้ยมันถึงจะกลับต้องทำสองครั้งอย่างนี้คือปกติแหละ นะฮะอันนี้ก็คือวิธีการทำการเอา OBS มาออก ในส่วนของ Google Meet นะฮะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะครับขอบคุณครับ